มาดูกันนะครับ มงคลภาพยนตร์นะครับผม ผลงานของผู้กำกับลิงคำสาปมรณะนะฮะ
森の中
ฉันเดินเข้ามาในป่า อู้ฉันเจอหมีตัวหนึ่ง
何これ。
なんだこれ。
まさか。今の何？
ฮะ
あれは熊なんかじゃない。
มันไม่ใช่หมีแล้วมันคืออะไรล่ะเฮ้ยเหตุการณ์พิศวงฮะ
この町で不可解な事件が起こってるんです。
หน้าขนลุกครับผม ในป่าแห่งนั้นมีอะไร
誰かのいたずらでしょう。
森の中を一人でさまよってた時、とんでもないものを見てしまったんだ。
僕は実際この目で見たんですよ。
อู้ มันคือความกลัวที่เราไม่รู้จักครับผม หนังเพีย <laughs> ป่าแปลกแลกตายนะฮะ
それがいる森。
ว้าว อู้ it's in the woods นะครับผม 12 มกรานี้นะฮะ ก็บอกว่าจงอย่าเสียสติ ผมอยากรู้มากเลยว่าที่ไอ้แดงๆเคลื่อนไหวได้นั่นคืออะไรนะฮะ อู้หลอนจังเลยนะฮะ <laughs> ก็ไปลองติดตามกันในโรงภาพยนตร์นะครับผม ส่วนใครที่ชอบ React Review ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง BIG NAPAT นะฮะ เดี๋ยวพบกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ